ดูแล
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มีโอกาสได้ทำอาหารแบบ อาหารสิงโตนะไม่ค่อยได้กินนานแล้วนี่ก็จะมาทำกินครับเป็นเนื้องัวขโมยมาจากงานวัด งานบุญข้าวเปลือกนะครับ เราไปลักมาเลย <laughs> มีไอ้นี้เป็นตับนะครับไอ้นี้เป็นขี้ริ้วเป็นแทนาเป็นเนื้ออันนี้เป็นเลือดอันนี้เป็นเพลี้ย ขาดไม่ได้กันตอนนี้ครับของดีครับต้องโป๊กก่อน แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนนะจ๊ะ ขอเวลา ซอยสักครู่ครับหน่อยเนี่ยดาบปลายปืนของเรา อันนี้คมมากนะครับ ขอเวลาซอยเนื้อสักหน่อยนะจ๊ะ เรามา จะรังสรรค์เมนูกันเลยครับผม เดี๋ยวเราก็ปรุงเลยครับนี่เป็นเนื้อ งัวที่สับแล้วนะ อันดับแรกชูรสลงไปเลยครับ ใส่หลายแสบหลาย ใส่ให้ขนโลนไปเลยครับ ตามด้วยพริกป่นพริกป่นนี่ซอยนี้ต้องเน้นเผ็ดนะ ข้าวคั่วใหม่ๆ น้ำปลานิดสิ ใส่มากได้น้ำปลานี้เค็ม คนให้เข้ากันก่อนครับกุลุกกุลุกกุลุก เดี๋ยวจะมีทีเด็ดอยู่ครับ ไม่ได้กินแบบนี้นะครับเป็นเมี่ยงคำ ผมต้องใส่มะนาวครับ ถึงจะอร่อยตามด้วยผักหอมแดงหอมเขียวที่เราซอยลงไป เป็นอาหารสิงโตที่ทำง่าย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ แค่นี้พอครับ นักรบ โอเคเดี๋ยวเรามาจัดจานเลยครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับเป็น เมี่ยงคำก้อยเนื้องัวเราใส่ ตับลงไปนะครับที่เราจะชอบทานเนี่ย ทำเหมือนเมี่ยงทั่วไปครับ ห่อด้วยใบชะพูนี่มันจะทำให้เผ็ดหอมมากนะครับอร่อยมาก จริงต้องมีตะไคร้ซอยใส่ด้วยนะนี่ยังไม่ได้ ตะไคร้นี่ใครไม่เคยกินอย่าเพิ่งตายนะครับ เผ็ดก็เราจะมีพริกแห้ง จริงๆมีพริกขี้หนูสวนนี่ เหมาะมาก ขี้หนูสวนเทียมโทน ห่อลงไปได้เลยครับ แดงอะไรที่เราชอบทาน สูตรนี้ได้ตอนที่ไปอยู่เวียดนามมา เตรียมไม่ค่อยมีครับ ไม่ได้เตรียมไว้ปกติก็จะทำกินคนเดียวแบบ ห่อทีละคำสองคำนี่ครับ จัดลงไป อย่างไหนจัดลงไปเลยครับ เตรียม โอเคนี่ก็ทานได้นะครับอร่อย สุดยอด ก็ห่อกินนะครับเลือกเลยที่เราชอบนะ ห่อไหนใหญ่จัดไปเลย กินให้ดูครับ โอ้พริก ใหญ่จริง สุดยอดครับ ไปลองทำทานนะครับเป็นสมุนไพรทั้งนั้น สุดจัดประหลัดบอก